อยากดังเหมือนกันค่ะพี่ อยากดังทั่วประเทศเลยค่ะ อยากดังๆ เอาให้ดังเลยนะคะ ทำให้หนูดัง
พี่ไม่ได้เดือดร้อนหรอก แต่ว่ามันเดือดร้อนคนลาวที่มาหาทำงานอยู่ไทย ไปเดือดร้อนอะไรคะ ไปขอข้าวขอตังค์เขาเหรอ
ไม่ต้องจ้างให้คนตามหาหนูหรอก พี่โอนเงินมาให้หนูก็ได้ 30,000 นะ เดี๋ยวหนูไปหาเอง เขาอะ ผมขอเตือนคุณด้วยความหวังดี ด่าพี่เสร็จแล้วก็มาพูดว่า ผมขอเตือนคุณด้วยความหวังดี แล้วพี่ก็เลยตอบกลับไปว่า ขอบคุณค่ะสำหรับความหวังดี แต่ไม่ต้อง หรือว่ากูไปเป็นเมียน้อยพ่อมึงเหรอ มึงมีปมเรื่องเมียน้อยเหรอ พ่อมึงสงสัยมีเมียน้อยเยอะมั้ง หรือว่าแม่มึงนี่ไปเป็นเมียน้อยคนอื่น มึงถึงได้มาแซะคนอื่นว่าคนอื่นต้องเป็นเมียน้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝนชาแนลจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้สาวฝนกะสิพาพี่น้องนะคะ มาเดินเที่ยวนะคะ มาเดินชมตลาด อันนี้คืองานกาชาดนะคะ งานกาชาดที่นครพนมพี่น้อง เป็นงานไหลเรือไฟนครพนมนะคะ บรรยากาศคึกคักมากๆ นักท่องเที่ยวแน่นเอียดพี่น้องจ๋านะคะ ตอนนี้กำลังเดินจะเข้าไปตรงจุดที่เขาไหลเรือไฟเนาะพี่น้อง สาวฝนก็เอาบรรยากาศนะคะของการท่องเที่ยวจังหวัดนครพนมมาให้เบิ่งกันนะคะ ว่านักท่องเที่ยวเยอะขนาดไหนนะคะ ประเทศไทยจริงๆ แล้วประเทศไทยนะคะ บ่ว่าจะเป็นตรงไหนจุดไหนจุดไหนก็มีนักท่องเที่ยวเยอะ อันนี้คือที่ต่างจังหวัดนะพี่น้อง ต่างนครพนมเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นจังหวัดทางภาคอีสานเนาะ ทางภาคอีสานตอนบนหรือตอนล่าง สาวฝนก็บ่แน่ใจพี่น้องจ๋า ถ้าใครทราบนะคะกะคอมเมนต์เข้ามาแจ้งให้สาวฝนทราบแน่นะคะ สำหรับต้นคลิปเนาะพี่น้อง สาวฝนก็เอาคลิปของสาวลาวนะคะ สาวลาวปากแจ๋วที่บอกว่าอยากดังจัดให้หน่อยนะ อยากดังมากๆ เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ได้รับผลกรรมหลายอย่างเลยเนาะ แต่ว่าก็เป็นคลิปที่ใครๆ นะคะ พี่ๆ หลายๆ คนก็อาจจะเคยเห็นในช่องอื่นมาแล้วนะคะ แต่สาวฝนก็ยังอยากจะเอามาเปิดให้ดูนะคะ ให้หลายๆ คนที่นะคะมีความคิดความอ่านลักษณะนี้นะคะ ว่าอย่ามาท้าทายระบบของประเทศไทยนะคะ ว่าประเทศไทยบ่มีความสามารถที่จะเฮ็ดให้คุณไม่สามารถที่จะอยู่ประเทศไทยได้นะคะ กรณีของสาวลาวผู้นี้เนาะ นางกะมาเฮ็ดงานอยู่ในไทย อันนี้สาวฝนกะเบิ่งจากในคลิปเนาะ ว่านางกะมาเฮ็ดงานอยู่ในไทยกะ 10 ปีแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะ นางกะออกมายอมรับแล้ว นางไม่มีใบอนุญาตนะ ใบสีชมพู ใบอนุญาตให้เฮ็ดงาน มีแต่พาสปอร์ตที่นางมาเฮ็ดนะ นางกะมาเป็นแม่บ้านหรือจั่งใดนี่แหละ สาวฝนก็ ข้อมูลมันก็จะมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็นางก็บอกว่ามีเจ้านายซัพพอร์ตดีนะคะ มีแบ็คดีนะคะ แล้วก็ได้เงินเดือนหมื่นกว่าบาทเนาะ ได้เงินเดือนหมื่นกว่าบาท ซึ่งเงินเดือนหมื่นกว่าบาทเนี่ย มันเยอะมากนะ มันไม่ใช่น้อยๆ นะ ถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ย ได้เดือนขนาดเป็นพนักงานรัฐนะคะ ก็ยังได้เงินเดือนไม่ถึงขนาดนี้นะ เงินเดือนหมื่นกว่าบาทน่ะ เงินบาทของไทยอ่ะ ตอนนี้ยิ่งแข็งค่ามากๆ นะคะ เงินเดือนค่อนข้างเยอะ แต่ก็ปากไม่ดีนะคะ ปลาหมอตายเพราะปากนะคะ แต่ตอนเนี้ยล่าสุดนะพี่น้อง ล่าสุดนางก็ออกมาไหว้นะคะ ออกมาไหว้ขอโทษงามๆ แล้วนะคะ บอกว่าให้หยุดโจมตีนางนะคะ หยุดโจมตีนางได้แล้ว แล้วนางก็จะกลับไปที่ สปป.ลาวนะ กลับไปบ้านแล้วนะคะ นางไม่มีที่ยืนที่ประเทศไทยแล้วนะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็คือเขาเอิ้นว่ากรรมตามสนองเนาะ เพราะว่าคำพูดนะคะ คำพูดที่นางพูดน่ะ มันลอยหน้าลอยตา พูดท้าทายคนไทย แม้กระทั่งว่านะคะ แม้กระทั่งว่าพี่ๆ คนไทยอ่ะ เข้ามาคอมเมนต์ตักเตือนนางนะคะ นางก็ยังด่ากลับนะคะ ล่าสุดนะคะ นางออกมาขอโทษนะคะ ออกมาขอโทษ พอขอโทษเสร็จแล้ว นางก็ยังไปลบคลิปขอโทษนั้นออก แล้วก็ยังมาไลฟ์ด่านะคะ ยังมาไลฟ์ด่าคนไทย ก็คือแบบนางไม่มีจิตสำนึก เอาจริงๆ นางไม่มีจิตสำนึก เป็นคนลาวที่แบบนิสัยแย่คนหนึ่งนะคะ ซึ่งหลายๆ คนเนี่ยเขาก็ไม่ชอบนะ คนลาว คนลาวบ้านเฮาหลายๆ คนก็บ่ชอบพฤติกรรมของนาง บ่ชอบคำเว้าของนาง ที่นางไปก้าวร้าวหรือท้าทายมั่นหน้ามั่นตาขนาดนั้นนะคะ นางอาจจะอยู่มาหลายปี นางก็เลยมั่นหน้ามั่นตา มั่นใจในแบ็คของนางนะคะ แล้วก็สร้างกระแสต่างๆ เยอะแยะนะคะ บ่ว่าจะเป็นเจ้านายลวนลามบ้าง นู่นนี่นั่นบ้าง สารพัดนะคะ แม้กระทั่งที่ว่าคนลาวด้วยกันเนาะ คนลาวด้วยกัน นางเคยเล่าว่านางไปต่อวีซ่าหรืออิหยังนี่แหละ ไปต่อพาสปอร์ตหรืออิหยังของนางนี่แหละ แล้วบอกว่าแบบไปเจอคนลาว ไปเจอคนลาว คนชาติเดียวกันนะคะ แล้วทีนี้เขาเว้าไทย นางก็แบบบ่ชอบว่าเป็นหยังจะต้องเว้าไทยนะคะ ทำไมไม่พูดลาว เป็นหยังบ่เว้าลาวล่ะนาง เป็นหยังถึงเว้าไทย อยู่ไทยมาโดนแล้วบ่ เป็นหยังถึงเว้าไทย คนนั้นเขาก็บอกว่า อยู่มาเฮ็ดงานอยู่ไทย 4-5 เดือนแล้ว ก็เลยเว้าไทย แล้วนางก็เลยบอกว่านางอยู่มาเป็น 10 ปี นางยังบ่เว้าไทยเลย ก็บ่เข้าใจคือกัน พูดไทยแล้วมันเป็นอะไร คนเราอยู่บ้านเขาอะ คนเราอยู่บ้านเขา เราพูดภาษาของเขาแล้วมันจะเป็นอะไรไป มันหนักหนาอีหยัง มันเป็นการขายชาติบ่ หรือจั่งใด เป็นการแบบบ่ให้เกียรติชาติเจ้าของบ่ หรือจั่งใดนะคะ ก็บ่เข้าใจนะคะ ซึ่งโตสาวฝนเองเนี่ย สาวฝนก็พูดไทยนะ อยู่ประเทศไทยก็พูดไทย ไม่ค่อยได้พูดลาวนะคะ จนทุกวันนี้ก็อาจจะมีลาว แต่ก็ไม่ได้ลาวแท้ขนาดนั้นนะคะ ก็บ่ได้ลาวแบบจ๋าขนาดนั้นนะคะ ก็สิมีไทยปนลาวแหน่นะคะ แต่ถ้ามาว่าสาวฝน สาวฝนก็จะเว้าคืนคือกันนะคะ ว่าคืน บ่ให้มาว่าสาวฝนได้ง่ายๆ ดอกนะคะ คลิปล่าสุดเนี่ย คลิปล่าสุดของนางนะ ก็ออกมานะคะ ออกมาไหว้ขอโทษงามๆ กับคนไทยนะคะ บอกว่าให้เลิกคุกคามนาง ให้มันหยุด ให้มันจบ แล้วนางก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ บ่ได้มีที่ยืนที่ประเทศไทยแล้ว ณ ตอนนี้นะคะ แต่ว่าสีหน้าของนางก็บ่ได้สลดส่ำใด
สวัสดีค่ะทุกคน ด้าเองนะคะ หนูจะออกมาขอโทษในเรื่องที่หนูผิด และในสิ่งที่หนูบางอย่างหนูอาจจะพูดไม่จริง แล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดกัน อันนี้หนูออกมาขอโทษในส่วนที่ของหนู หนูต้องขอโทษมากๆ แล้วก็ไม่ว่าสังคมจะให้โอกาสหรือว่าไม่ให้โอกาส แต่หนูอยากให้จบเรื่องแค่นี้ หนูไม่อยากให้มันบานปลายไปมากกว่านี้ ถามว่าหนูอะมีที่ยืนในสังคมไหม หนูไม่มี แล้วตอนนี้หนูเองก็กำลังจะกลับบ้าน หนูขอโทษทุกคนจริงๆ ขอโทษคนลาวแล้วก็คนไทยทุกคนที่ทำให้เข้าใจผิด
ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่สาวฝนเอามาให้เบิ่งเนาะ ว่านางก็ได้ออกมากราบขอโทษแล้วเนาะนะ มายกมือไหว้ขอโทษนะคะ ก็เป็นไปตามความคาดหมายนะคะ นางมาร้องขอบอกว่าอยากดัง ให้ซอยจัดให้ดังแน่ อยากดังมากๆ ก็ว่า แป๊บเดียวเองนะคะ แค่ช่วงชั่วข้ามคืนแค่นั้นแหละพี่น้องนะคะ ระบบไทยทำงานได้ดีมากนะคะ แล้วก็มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเนาะ ให้ค่าหัวนาง 30,000 แล้วนางก็ยังพูดว่า ไม่ต้องมาจ้างตามล่าหนูหรอก พี่เอาเงินมาให้หนู 30,000 เดี๋ยวหนูไปหาพี่เองอะ คำแบบคำพูดท้าทายแบบเนี้ยมันบ่สมควรเว้าเนาะ พอสรุปสุดท้ายแล้วก็ต้องมานั่งขอโทษ ไร้ที่พึ่งเนาะ ก็ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะ กะแบบ มันก็เขาเอิ้นหยังล่ะ ปลาหมอตายเพราะปากเนาะ สุภาษิตนะคะ สุภาษิตไทยบอกว่าปลาหมอตายเพราะปาก อันนี้มันคือเรื่องจริงเลยนะคะ แล้วก็คงไม่มีใครสงสารหรอก เพราะว่าก็อาจจะเฮ็ดให้คนลาวหลายๆ คนนะคะ เกิดความบ่พอใจ แล้วก็ทำให้คนลาวหลายๆ คนนะคะ เดือดร้อนนะคะ อันนี้เวลาพี่เขาไปคอมเมนต์เตือนน่ะ นางก็ว่าเนาะ ซึ่งนางเองก็แบบเป็นคนที่คนลาวหลายๆ คนบ่ชอบหน้าคือกันแหละ เพราะว่าจะพาความเดือดร้อนมาหาแรงงานลาวเป็นล้านๆ คน และคำเว้าหนึ่งที่นางบอกนะคะ ทำไมเหรอ ทำไมถึงจะเดือดร้อน ไปขอข้าวเขากินเหรอ คำเว้านี่มันบ่ดีเนาะ มันบ่โอเคนะคะ แต่ตอนนี้ถ้านางได้กลับไปที่บ้านนะคะ แล้วก็ไม่มีจุดยืนอยู่ในประเทศไทย ก็ถือว่านางได้รับผลกรรมของนางไปแล้วเนาะนะคะ คลิปนี้สาวฝนนะคะ ก็พาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศ อันนี้ก็คือบรรยากาศไหลเรือไฟแม่น้ำโขงนะคะพี่น้อง เบิ่งเอา สาวฝนอยากให้พี่น้องนะคะ ดูว่าเนี่ย พี่น้องนะคะ นักท่องเที่ยวที่ไทยเนี่ยเขามาจองนะคะ เขามาจองที่ปูเสื่อรอกันเยอะมากๆ นะคะ หลายอีหลีพี่น้องนะคะ เยอะจริงๆ สาวฝนแบบเป็นปีแรกที่สาวฝนไปแล้วสาวฝนเห็น โอ้โห หลายอีหลีเนาะ ท่องเที่ยวไทย ประเทศไทยเนี่ย เขาเวลามีงานเทศกาลอะไร มีการท่องเที่ยวอะไรเนี่ย นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากนะคะ เพราะว่ามีการประชาสัมพันธ์ดี แล้วก็การต้อนรับที่ดีของเจ้าบ้านนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะคนไทยนะคะ คนลาวเฮาก็หลายนะคะ ที่มาเที่ยวงานไหลเรือไฟเนี่ย นั่งเรือข้ามฟากมาเนี่ยพี่น้อง หลาย หลายอีหลีนะคะ ต้องยอมรับนะคะ คนเยอะมากๆ นะคะ ไปงานนี้แล้วก็สุดยอดอีหลีพี่น้องนะคะ บรรยากาศ แล้วก็บรรยากาศในงานนะพี่น้องนะคะ อลังการ ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจตลอดเวลาเลยพี่น้อง มาแล้วบ่ผิดหวังนะคะ ประเทศไทยเนี่ย เขาเอิ้นอีหยังอะ ฟูลออปชั่นอีหลีพี่น้องนะคะ มีการนั่งเหาะมาพี่น้อง เหาะมาเบิ่งสี่รอบห้ารอบเนาะพี่น้อง เหาะมาเลยนะคะ คนไทยตรวจงานด้วยการเหาะมาโชว์เลยนะคะ สุดยอดอีหลีคนไทยแน่นอนนะคะ สาวฝนก็เพิ่งจะมาเคยเห็นที่นี่นะคะ แล้วก็การแสดงโดรนแปรอักษรพี่น้อง สุดยอดอีหลี คนไทยอลังการมากๆ นะคะ ฝีมือสุดยอดนะคะ เห็นแล้วก็แบบ โอ้ย สะอื้นสะออนอีหลีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรือนะคะ เรือนักท่องเที่ยวเยอะมากพี่น้อง หลายอีหลี เห็นแล้วเป็นตาสะอื้นสะออนเนาะ ประเทศไทย อยากให้บ้านเราเป็นแบบนี้จังเลยนะคะ